ครับ ทนายอานนท์ล่ะครับ ทนายอานนท์นอกจากจะเห็นแล้ว ผมเพิ่งเข้าไปเช็คก็คือทนายอานนท์แชร์ด้วย ทนายอานนท์เห็นด้วยหรือเห็นต่างจากโพสต์ของอาจารย์ธเนศมากน้อยแค่ไหนครับ
ผม
อยากถามความเห็นอาจารย์ทนายอานนท์ครับ
ผมเห็น เห็นคล้อยตามอาจารย์ธเนศนะครับแล้วก็ ยิ่งผมมีประเด็นเสริมด้วยผมคิดว่าคือผมเห็นด้วยที่อาจารย์ช่วยให้ความเห็นเมื่อกี้ด้วยก็คือว่า มันต้องดูเขาเรียกอะไรพันธกิจของยุคสมัยด้วยครับคือเลือกตั้งครั้งนี้มันมัน มันแบ่งแยกหนึ่งคือมันแบ่งแยกกันชัดเจนระหว่างขั้วประชาธิปไตยกับขั้วที่มันไม่ใช่ไม่ใช่ประชาธิปไตย นะครับแปดพรรคร่วมเนี่ยมันเป็น กลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะครับแน่ๆซึ่ง มีการประกาศชัดตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าจะไม่ไม่ไม่ไปสังฆกรรมกับฝ่ายที่ไม่ใช่ประชาธิปไตย นะครับทีนี้ เรามาดูถึงพันธกิจของของแต่ละพรรคการเมืองที่ลงเลือกตั้งเนี่ยว่าพันธกิจเขาเนี่ยมันมันเสนอเรื่องอะไรนะครับของก้าวไกลผมคิดว่าชัดเจนว่าเขาเสนอเรื่องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะครับโครงสร้างของของสังคมที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับโอเคเขาอาจจะมีนโยบายทางเศรษฐกิจทางสังคมอื่นๆนะครับแต่ภาพใหญ่ของเขาเนี่ยคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างซึ่งเขาชูมาตลอดนะครับ
ครับ
ชูสู้กับนโยบายของเพื่อไทยแบบตรงไปตรงมาด้วยซ้ำที่เพื่อไทยชูเรื่องปากท้องนะครับแต่ว่าก้าวไกลชูเรื่องโครงสร้างทีเนี้ย เมื่อคนทั้งสังคมเนี่ยเขาเขาลงมติแล้วนะครับเห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลมากกว่าเพื่อไทยนั่นก็คือเห็นด้วยกับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างโอเค เราไม่ละทิ้งเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมอื่นๆนะครับแต่ว่า ไอ้ปัญหาที่ทุกคนเห็นร่วมกันว่ามันเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขนะครับด้วยเสียงเสียงอันดับหนึ่งก็คือเรื่องโครงสร้างแล้ว การจะเอาเรื่องโครงสร้างเนี่ยเข้าไปแก้เนี่ยมันทำได้โดยนโยบายทั้งหมดหรือเปล่าไม่ใช่ โครงสร้างที่ก้าวไกลต้องการจะนำเสนอเช่น การแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองนะครับหรือกฎหมายเรื่องการเกณฑ์ทหารนะครับพรบกลาโหมนะครับหรือแม้แต่การ ยกเพดานหรือว่ารักษา ระดับเพดานของการพูดถึงอภิปรายถึงเกี่ยวกับ บทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเงี้ยถ้าก้าวไกลเขาวางโครงสร้างไว้อย่างเงี้ยมันมีความจำเป็นสูงมากที่จะต้องใช้งานรัฐสภาแล้วก็สภาผู้แทนราษฎร ดังนั้นเนี่ยไอ้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนเนี่ยมันจึงมีความยึดโยงกับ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 ปัญหาของยุคสมัยด้วยนะครับอันนี้เราเราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องว่าไอ้พรรคที่ได้อันดับหนึ่งอันดับสองซึ่ง
อืม
ซึ่งอันนี้เถียงเสียงกันตายเพราะว่าหลายคนก็บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นพรรคที่หนึ่งใช่ไหมฮะเป็นพรรคที่ได้รับเสียง
ครับ
ส่วนใหญ่ของสภา บางคนที่เป็นเป็นสนับสนุนเพื่อไทยไปให้เหตุผลถึงทำนองว่าเพื่อไทยเนี่ยมีคบเพื่อนได้มากกว่าก้าวไกลซึ่งผมก็จะแย้งว่าไอ้เพื่อนที่เหลือนอกจากแปดพรรคเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อนมันคือโจรคุณจะบอกว่าคุณเป็น
อืม ครับ <chuckles>
ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าต้องเอาให้ชัดนะครับว่า พันธกิจของของของยุคสมัยเนี่ยมันคืออะไรและผมคิดว่าการที่เพื่อไทยไม่ได้ ไม่ได้ตำแหน่งประธานสภาก็ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับคือมันเป็นเรื่องที่ปกติอยู่แล้วคนเข้าใจได้เมื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรามาเทียบเกี่ยวกับ
อืม
จำนวนรัฐมนตรีซึ่งซึ่งมีการจัดสรรเนี่ยสิบสี่บวกหนึ่งกับสิบสี่บวกหนึ่งเท่ากันเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการให้เกียรติกัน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 อย่างเต็มที่ในฐานะที่เป็นเป็นเพื่อนมิตรที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยกันมาต่อสู้กับเผด็จการด้วยกันมานะครับแต่ผมคิดว่าถ้าข้อข้อเหตุผลของของก้าวไกลในตำแหน่งของประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยซึ่งจะเป็นประธานรัฐสภาด้วยผมคิดว่ามีความหนักแน่นมากกว่า
ครับ
นะครับแล้วก็ผม
อืม
ผมต้องเคารพอาจารย์ธเนศแล้วก็เพื่อนที่อยู่ที่สนับสนุนเพื่อไทยหลายคนนะครับที่ที่เขาเรียกว่า ใจนักเลงอะฮะใจนักเลงพอที่เออครั้งนี้กูแพ้ครั้งหน้ากูจะเอาใหม่แต่การที่แพ้การเลือกตั้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องขายหน้าแต่มันเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับแล้วก็ปรับตัวแล้วก็นำเสนอนโยบายที่ที่มันที่คนเขาเขาเลือกอ่าได้มากกว่าเดิมนะครับแต่ผมผมผมแต่ผมลึกๆตอนนี้ผมก็ยังเชื่อนะครับว่า
ครับ
ในทีมที่เป็นแกนนำของเพื่อไทยแล้วก็กำหนดนโยบายอย่างแท้จริงเนี่ย พยายามที่จะพูดคุยเรื่องนี้ใหม่นะครับโดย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 ผมทราบมาเนี่ยก็คือว่าจะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งวันที่สองกรกฎาคมก่อนที่จะมีการโหวต
อืม
ประธานสภาผู้แทนราษฎรในวันที่สี่เนี่ยผมเชื่อว่า เพื่อไทยถึงที่สุดแล้วเนี่ยจะรักษาสปิริตของของการเป็นนักการเมืองนะครับแล้วก็รู้แพ้รู้ชนะนะครับผมขอยกคำของพี่เต้นณัฐวุฒิไปว่าถ้าแพ้ต้องแพ้ให้คม คือต้องต้องให้มันเฉียบ
ครับ
นะครับแล้วก็ ร่วมงานกันเพื่อเพื่อผลักดันนโยบายโดยเฉพาะอย่างที่ผมคิดว่า นโยบายหลายอย่างของก้าวไกลที่จะนำเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรและก็ใช้บทบาทของประธานสภาเนี่ยในการขับเคลื่อนเนี่ย หลายอย่างเพื่อไทยเห็นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกณฑ์ทหารนะครับแล้วก็เรื่องการลดจำนวนปรับโครงสร้างของกองทัพให้มันให้มันทัพแมนมากขึ้นเนี่ย
อืม
ต้องช่วยกันนะครับแล้วก็อย่าอย่าทำให้มันกลายเป็นปัญหาที่มันลุกลามผมผมเชื่อว่า แต่ละพรรคเนี่ยมันมันมีมันมีมันมีกลุ่มมีก้อนแล้วก็มีคนที่ที่ต้องการต่างกันนะครับอย่างอย่างตอนเนี้ยถ้ามันมีตำแหน่งประธานไปเพื่อให้เพื่อไทยมันก็มีขยับเกี่ยวกับตำแหน่งรัฐมนตรีแน่นอนแต่ผมคิดว่าอาจจะต้องมองภาพกว้างที่มันเป็นเป็นเป็นมติของสังคมร่วมกันนะครับว่าเขาต้องการอะไรยังไง
ครับ ทนายอานนท์ครับ ถ้าผมเข้าใจผิด ทนายอานนท์แก้ให้ผมที ถ้าเราสังเกตท่าทีของทนายอานนท์เองอะตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเนี่ย ผมสังเกตเองนะครับ ทนายอานนท์ดูจะพยายามรักษารูปขบวนของพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย ไม่ให้ทะเลาะไม่ให้แตกคอกันมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเนี่ย พอจนถึงเหตุการณ์ในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อไทยก้าวไกลเรื่องประธานสภาเนี่ย ท้อใจไหมครับ
โอ้ไม่ไม่ไม่
ดูเหมือนเขาจะแตกกันนะครับ
ผมผมคิดว่าหลักใหญ่ใจความเลยนะครับก็คือการตั้งรัฐบาลครั้งนี้มันไม่ได้หมายความว่าการตั้งรัฐบาลเพื่อมาบริหารประเทศเฉยๆนะครับแต่มันเป็นการตั้งรัฐบาลเพื่อที่จะทำให้องคาพยพของเผด็จการมันสิ้นสุดลง
อืม
คือหยุดสามป นะครับแล้วก็อีกแปดเดือนเนี่ยสวก็จะหมดอำนาจแล้วก็เราเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาที่จะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยกันเนี่ย มันเป็นภารกิจของฝ่ายประชาธิปไตยและ เฮ้ยวันนี้ฝ่ายประชาธิปไตยเรามีเสียงนะครับในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เกินหก เมื่อรวมกันทั้งสองพรรคมันเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเกินสามร้อยเนี่ยผมคิดว่าจุดเนี้ยมัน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 ต้องรักษาแล้วก็คือ เราใช้คำว่าฝ่ายประชาธิปไตยชนะการเลือกตั้งได้อย่างเต็มปาก นะครับแน่ๆ
อืม
พรรคเพื่อไทยเองก็ยืนยันมาตั้งแต่ตอนเลือกตั้งนะครับว่าจะไม่ร่วมมือกับประยุทธ์ประวิตรนะครับไม่ร่วมมือกับฝ่ายเผด็จการคือมันมันเราสู้มาด้วยกันแล้วนะครับแล้วก็เมื่อเมื่อโครงสร้างของประเทศมันมีปัญหาที่เราเห็นร่วมกันเนี่ยก็อาจต้องจัดสรรแล้วก็มีใจที่เป็นใจกว้างฮะในการในการในการตระหนักแล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหาที่มันเห็นอยู่เฉพาะหน้าร่วมกัน นะครับผมผมผมคิดว่าเพื่อไทยที่คือคือคือผมทราบมาก่อนหน้านี้นะครับว่ามันมีการเจรจาตกลงกันเรื่อง ตำแหน่งของประธานสภาเนี่ยซึ่งทางเพื่อไทยเองก็มาให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะมีเรื่อง คุณอดิศรออกมาเนี่ยทางแกนนำเนี่ยหลายคนนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตกลงกันแล้วว่าจะให้ก้าวไกลได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรโดย
ครับ
จะแบ่งจำนวนรัฐมนตรีได้อย่างอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็บวกกับตำแหน่งรองประธานอีกสอง สอง สองตำแหน่ง ซึ่ง
อืม
การตกลงการเจรจาของของของแกนนำเนี่ยมันมันยุติแล้วนะครับแต่มันมีปัญหากลับมาก็คือมีมีกลุ่มคนที่เขาไม่ไม่ไม่พอใจกับกับข้อตกลงนี้นะครับคุณอดิศรก็ดีคุณเฉลิมก็ดีนะครับรวมทั้งสสอีกหลายคนซึ่งยังไม่เปิดเผยด้วยซ้ำว่าเป็นใครบ้างเนี่ยครับ
ครับ อืม
ผมคิดว่าการเจรจามันจบไปแล้วนะครับแล้วก็โอเคการเจรจาอาจจะเปลี่ยนได้ทุกเมื่อนะครับแต่ผมคิดว่าหลักการสำคัญของการร่วมรัฐบาลมัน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 ยุติพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็มันเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเนี่ยคือถ้าคือถ้าเพื่อไทยกลับลำตอนนี้มันมันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าสังคมอาจจะต้องต้องต้องประณามหรือว่าต้องด่าในในบทบาทของเพื่อไทยแต่ผมผมเชื่อลึกๆนะครับว่าเวลาที่มันเหลืออยู่อีกประมาณสัปดาห์นึงเนี่ย จะมีการเจรจากันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ตกลงกันได้นะครับระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลในในตำแหน่งของประธานสภา
ครับ
เพื่อที่จะขับเคลื่อนนโยบายนะฮะของทั้งสองพรรคที่มันตรงกันเนี่ยไปด้วยกันครับ
ทนายอานนท์ล่ะครับ คำถามเดียวกันกับอาจารย์ธเนศเลยครับ คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรรคเพื่อไทยหรอครับ ถึงทำให้ ท่าทีของพรรคเพื่อไทย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาภายในเวลาไม่กี่วันนะครับ เอ่อ ทนายครับ เสียงหายครับ ผมไม่แน่ใจว่าลืม
ผมเชื่อว่ามันมีมีอยู่สอง
ลืมเปิดเสียง ครับ
สองความเป็นไปได้สองข้อนะครับก็คือข้อหนึ่งเนี่ยมันเป็นธรรมดาของ ของการต่อรอง อำนาจหรือว่าต่อรองตำแหน่งซึ่งผมเห็นด้วยนะครับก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 ับนางแบกเพื่อไทยหลายคนที่ที่ให้เหตุผลนี้นะครับว่ามันมีการต่อรองอำนาจกันนะครับซึ่ง ถ้าบอกว่าการต่อรองอำนาจเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเพื่อไทย อาจจะอยากได้ตำแหน่งประธานสภาจริงๆหรอกนะครับอาจจะเป็นการต่อรองเช่น โอเคถึงสุดท้ายถึงที่สุดเนี่ยอาจจะมีการยกมือโหวตให้กับทางพรรคก้าวไกลแต่ว่าเพื่อไทยอาจจะขอตำแหน่งใน รัฐมนตรีเพิ่มหรือไม่อย่างไรหรือจะเป็นการต่อรองในในเรื่องอื่นซึ่งมันมีความเป็นและเป็นเรื่องปกตินะฮะ เป็นเรื่องปกติมากของการ ของการต่อรอง แบบนี้นะครับแต่ว่าวิธีวิธีวิธีการที่ใช้เนี่ยผมคิดว่ามันมัน มันได้ไม่คุ้มเสียนะครับหมายถึงวิธีการที่ต่อรองโดยการบอกว่าตัวเองจะส่งแข่งการต่อรองเหล่านี้มันควรจะอยู่ในห้องประชุมนะครับแล้วก็ คุยกันให้เสร็จแล้วก็ออกมาไม่งั้นมันจะเกิดความขัดแย้งเพราะว่าอย่าว่าแต่สสในพรรคเลยครับกองเชียร์ของทั้งสองพรรคเนี่ยมันก็จะเกิดความขัดแย้งแล้วก็ความไม่ ไม่ไม่ลงรอยแล้วก็ไม่เข้าใจกันนะครับกับประเด็นที่สองเนี่ยที่มันมีความเป็นไปได้เนี่ย ก่อนหน้านี้มันมีข่าวเรื่องเรื่องการดีลกันนะครับอันนี้ทุกคนรู้อันนี้ไม่ไม่ได้เป็นความลับอะไรว่ามันมีมีข่าวลือว่ามีการดีลกันระหว่างเพื่อไทยกับกับพรรคที่เป็น
ครับ
ขั้วอำนาจเดิมนะครับโดย ดีล ดีลเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นข่าวนะครับจากหลายหลายหลายส่วนที่ที่เขาให้ข้อมูลนะครับก็ ทางพรรคพลังประชารัฐเองจะเสนอตัวแทนของเพื่อไทยแล้วก็จะร่วมโหวตให้กับเพื่อไทยนะครับแล้วก็ดีลเนี่ยผมคิดว่า เป็นไปไม่ได้หรอกผมผมคือผมเชื่อในศักดิ์ศรีของเพื่อไทยนะครับว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยตำแหน่งนะครับ รัฐบาลที่มาจากฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยนายกมันมาจากฝ่ายประชาธิปไตยแน่ๆนะครับแต่ว่าดีลเนี้ยมันมันลือไปแต่ผมผมจำตัวผมผมผมไม่เชื่อนะครับว่าจะมีการดีลให้ตำแหน่งประธานเป็นของเพื่อไทยแล้วก็จะไปยกตำแหน่งนายกให้กับคุณประวิตรเนี่ยแต่ว่า เมื่อมันมีมีกระแสมีข่าวเช่นนี้ผมคิดว่าเพื่อไทยยิ่งจะต้องระมัดระวังท่าทีไม่ให้มันไปสอดคล้องกับกับสิ่งที่เขาคาดการณ์กันนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับคุณชูวิทย์นะครับหรือแม้แต่นักวิเคราะห์การเมืองหลาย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 หน่วยหลายคนเนี่ยก็วิเคราะห์กันว่ามันมันน่าจะมีดีลนี้ด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าท่าทีของเพื่อไทยตอนนี้มันมันทำให้คนอดตั้งข้อสังเกตแล้วก็
อืม
ตั้งข้อสงสัยไม่ได้นะครับว่ามันมีมันมีดีลเช่นนี้หรือไม่ยังไงอันนี้ต้องระวังเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเพื่อไทยเนี่ยหาเสียงตั้งแต่ตอนก่อนเลือกตั้งนะครับว่าจะไม่มีการจับมือกับ
อืม
สามปอนะครับแล้วขั้วอำนาจเดิมนะครับถ้าถ้าเป็นตามดีลนี้ผมคิดผมก็เป็นห่วงเพื่อไทยอยู่นะครับเพราะว่า คือเพื่อไทยเป็นพรรคที่เก่าแก่แล้วก็สร้างคุณประโยชน์คุณูปการให้กับให้กับสังคมมันมาเยอะนะครับแล้วก็การที่จะมาเสียหายแล้วก็มาพัง ในในในช่วงที่มัน ประชาธิปไตยที่มันกำลังจะงอกงามขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าน่าเสียดายนะครับ
ครับ
ต้องรับความจริงว่าลำพังก้าวไกลเป็นรัฐบาลเที่ยวนี้ก็ทำอะไรไม่ได้มากนะครับถ้าไม่มีเพื่อไทยเป็นเป็นเสียงสนับสนุนนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ที่เรายึด
ครับ
ยึดในหลักการว่าพรรคอันดับหนึ่งจะต้องเข้ามาบริหารนะครับมานำเสนอนโยบายแล้วก็นำความฝันของคนทั้งสังคมเนี่ยที่เลือกเข้ามาเนี่ยมาทำให้มันเป็นจริงเนี่ย ต้องอาศัยเพื่อไทยนะครับก็อยากให้เพื่อไทยเนี่ยหนักแน่น นะครับหนักแน่นแล้วก็ใจกว้างให้ให้โอกาส พรรคที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยได้เข้ามา บริหารบ้านเมืองเพื่อไทยเนี่ยเราไม่สงสัยในในในฝีมือหรอกนะครับการเป็นรัฐบาลของเพื่อไทยสำคัญแต่มันชัดเจนแล้วเขาบริหารได้แต่ปัญหาที่เป็นโครงสร้างจริงๆเนี่ย
ครับ
ที่เพื่อไทยยังไม่ทำนะครับอาจจะคิดทำก็ได้นะแต่ว่ายังไม่ทำแล้วก็ก้าวไกลเขาเสนอเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะครับเรื่องของการปฏิรูปกองทัพนะครับเรื่อง
อืม
เศรษฐกิจก็เรื่องพวกสุราก้าวหน้าหรือเรื่องอื่นๆที่ที่ทางก้าวไกลเขาเขาพร้อมที่จะนำเสนอผ่านทางรัฐสภาเนี่ย อาจจะต้องให้โอกาสเขาอาจจะต้องให้โอกาสเขาแล้วก็
อืม
มองว่า เราจะฝันร่วมกันทั้งสองพรรคมันมีความฝันร่วมกันไม่ใช่เข้ามาแข่งแย่งอำนาจกันคือ อย่าทำให้ประชาชนรู้สึกเอือมระอากับนักการเมืองนะครับให้ให้มันรู้สึกว่ามันมีความหวังมีความฝันแล้วก็ให้มันคุ้มค่ากับการเรียกร้องอย่าลืมนะครับว่าการต่อสู้ของต้นทุนของเพื่อไทยเนี่ยเราสูญเสียมาเยอะนะครับคือเพื่อไทยเนี่ยแบก
ครับ อืม
ทั้งคนเสื้อแดงทั้งหลายๆอย่างที่ที่เคยต่อสู้ร่วมกันมาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ต้องต้องต้องตระหนักแล้วก็ อย่าทำให้มันสูญเปล่าแล้วก็ ของก้าวไกลเองที่แบกความฝันของของหลายคนหลายส่วนเนี่ยเกี่ยวกับการ ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยก็ต้องก็ต้องทำให้มันสำเร็จและมันก็ต้องทำให้มันสำเร็จในในช่วงรัฐบาลนี้นะที่เราชนะการเลือกตั้งอย่างแน่นอนแล้ว
ครับ ทนายอานนท์ล่ะครับ ถ้าเรามองภาพในตอนนี้มันก็เป็นภาพประธานสภาแต่มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ามันเป็นองคาพยพในการจัดตั้งรัฐบาลของแปดพรรคนี้จริงๆเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าจะแก้เกมเรื่องนี้ทั้งหมดแม้กระทั่งแก้เกมภาพลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยเองที่ถูกมองว่าไม่น่าไว้วางใจมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งจนกระทั่งถึงวันนี้ก็มีเสียงวิจารณ์ค่อนข้างมากว่าไม่น่าไว้วางใจเนี่ยสุดท้ายมันจะต้องมีเรื่องของ Advanced เอ็ม โอ ยู ประกาศพร้อมใจกันเป็นฝ่ายค้านถ้าจะตั้งรัฐบาลไม่ได้ถึงขั้นนั้นไหมครับ
เอ่อถ้าจะพูดอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยผมคิดว่า คือ เราจะต้องยึด หลักให้ได้คือเราต้องยึดหลักแล้วก็ ตั้งมั่นให้ได้ก่อนว่า ถ้า การตั้งรัฐบาลครั้งนี้มันจะนำไปสู่อะไรนะครับก็คือนำไปสู่การทำให้องค์คาพยพของฝ่ายเผด็จการเนี่ยมันหายไปสามปอไปก็จะไม่ได้เข้ามาการบริหารแล้วก็ก็จะแก้รัฐธรรมนูญ ไอ้ถ้าหลักเนี้ย มันชัดเจนแล้วเนี่ยผมคิดว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลมัน มันไม่ได้มีเหตุผลอื่นที่จะแตกคอกันเลย คือถ้าเราเราเอายึดตามหลักนี้นะครับ เอ่อเว้นเสียเว้นเสียแต่ว่าพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยจะไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนี้เช่นก้าวไกลจะไม่ซีเรียสกับเรื่องหยุดสามปอหรอสุดท้ายจะไปจับมือกับภูมิใจไทยไหมหรือไปจับกับพรรคชาติกล้าพัฒนาไหม คือถ้าเราชัดเจนร่วมกันเนี่ย การร่วมมืองานกันไม่ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาถึงขนาดตำแหน่งประธานสภาผู้แทนก็จะไม่มีปัญหาถ้าเราชัดเจนร่วมกันนะครับว่าเราจะทำงานร่วมกันหรือแม้แต่ตำแหน่งรัฐมนตรี ก็ไม่มีปัญหาถ้าเราชัดเจนว่าเราจะทำงานร่วมกันแต่ตอนนี้ผมคิดว่า โดยถ้าคือผมประเมินแล้วก็วิเคราะห์เรื่องนี้มาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วว่า ทั้งสองพรรคเนี่ยมันมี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 ระหว่างบรรทัด ของการเป็นพรรคร่วมกันอยู่ก็คือมันมีการช่วงชิงการการนำในในเชิง ในเชิง อุดมการณ์ทางการเมืองกันอยู่พอสมควรว่าอุดมการณ์ทางการเมืองมันจะเป็นยังไงคือเราอาจจะจัด พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคประชาธิปไตยที่มีแนวโน้มที่จะปฏิบัติมากกว่ากับโครงสร้างมากกว่าการบริหารเรื่องปากท้องมากกว่าแล้วเราก็จัดเพื่อก้าวไกลเนี่ยให้เป็นพรรคที่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็มองเรื่องโครงสร้างมองเรื่องสิทธิเสรีภาพซึ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นการช่วงชิงกันอยู่พอสมควรและและเป็นการต่อสู้กันมาตั้งแต่ก่อนก่อนเลือกตั้งนะฮะตั้งแต่ก่อนก่อนเป็นฝ่ายค้านมีการ ชิงไหวชิงพริบกันนะครับมา การเลือกตั้งครั้งนี้ ฝ่ายรัฐบาลเดิมตอนนี้ไม่เวลาขึ้นเวทีดีเบตถ้าจะไม่มี ไม่มีน้ำยาอะไรมาสู้กับฝั่งเราได้เลยเนี่ยมันเป็นการแข่งกันโดยโดยแท้ในระบอบประชาธิปไตยของทั้งสองพรรคเนี่ย
ครับ
ถึงวันนี้ เราชนะร่วมกันคือคือถ้ามันไม่มีกฎหมายรัฐธรรมนูญที่มันบิดเบี้ยวนะครับเรื่องสวที่มาโหวตนายกได้เนี่ยการตั้งรัฐบาลไม่มีปัญหารวมกันตอนนี้มันสามร้อย
ครับ
นิดๆเนี่ยมันตั้งรัฐบาลได้อยู่แล้วแต่ตอนนี้มันมีมีโครงสร้างที่เป็นปัญหาอยู่มีรัฐธรรมนูญที่เป็นปัญหาอยู่นะครับเราต้องเข้าไปแก้ร่วมกันเนี่ย ถ้า มันหลุดออกจากความฝันร่วมกันไปแล้วเนี่ยผมคิดว่า การเมืองไทยมันจะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ก้าวหน้าฮะแม่งจะย้อนหลังไปไปอีกหลายหลายทศวรรษเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สำคัญกว่านั้นก็คือ ต้องระวังไม่ให้เกิดเหตุแทรกซ้อนอื่น ที่จะมาแทรกซ้อนจนทำให้การตั้งรัฐบาลเป็นไปไม่ได้และทำให้ฝ่ายเผด็จการเนี่ยหาข้ออ้างนะครับในการกลับมาโดยโดยการใช้วิธีที่เขาถนัดอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าทำให้การตั้งรัฐบาลมันไม่ได้แล้วทำให้ประชาชนเนี่ยต้องต้องลงไปต่อสู้บนท้องถนนหรือว่ามีการ
อืม
บาดเจ็บล้มตายกันอีกอย่าอย่าให้มันถึงจุดนั้นการตั้งรัฐบาลก็ก็ให้มันตั้งกันไปตามระบอบนะครับแล้วก็ จริงๆผมอยากวิงวอนไปถึงสวด้วยซ้ำนะครับว่า
ครับ
ช่วยกันปลูกผ่านสังคมให้มันให้มัน smooth นะครับแล้วก็อยากเห็นท่านเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงสังคมให้มันเป็นประชาธิปไตยเพราะว่าทุกคน อายุปูนนี้แล้วฮะผมคิดว่าการการทิ้งท้ายทิ้งทวนให้สังคมมันเป็นประชาธิปไตยเนี่ยก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปเนี่ยอันนี้อันนี้สำคัญนะครับวิงวอนไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับฝ่ายประชาธิปไตยด้วยคืออยากให้เห็นประโยชน์ของของประเทศเป็นที่ตั้งครับ
ครับ ถ้าผมฟังทนายอานนท์เนี่ย ผมคิดว่าผมฟังค่อนข้างชัดก็คือต้องเน้นย้ำเรื่องของเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ต้องเน้นย้ำเรื่องของพันธกิจต่างๆของยุคสมัยอย่างน้อยที่สุดต้องเน้นย้ำเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลของฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย หรือว่าสุดท้าย พรรคก้าวไกลก็ควรจะต้องยอมตำแหน่งประธานสภาเป็นของพรรคเพื่อไทยครับ ทนายอานนท์มองเรื่องนี้ยังไงครับ
ผมผมคิดว่าเป็นเรื่องของการเจรจานะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องของการเจรจาแล้วก็ ให้ประธานสภาคนนี้ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนนะฮะ ซึ่ง มีพันธกิจในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเนี่ย ไปคุยกันให้จบอย่าให้มันเป็นเรื่อง ผมยกตัวอย่างครั้งที่แล้วที่คุณบอกว่าเนี่ย คุณชวนหลีกภัยเป็นพรรค อันดับสามอันดับสี่ยังได้เป็นประธานเลยที่ที่คุณชวนได้เป็นประธานก็เพราะว่าพรรคอันดับหนึ่งอ่ะเขาเขาโหวตให้นะฮะ คือพรรคที่ที่มาเป็นอันดับหนึ่งเขายกมือให้ถึงได้เป็นลำพังคุณชวนเฉยๆไม่ได้เป็นนะฮะครั้งนี้ก็เหมือนกันผมคิดว่า
อืม ครับ อืม
เป็นตำแหน่งประธานเนี่ยจะอยู่พรรคใดเนี่ยเป็นเรื่องของการคุยกันแต่ว่าเอาเอาเนื้องานมาเป็นที่ตั้งนะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างในตำแหน่งของประธานสภาเนี่ยณวันนี้ณจุดนี้ผมยังไม่เห็น ไม่เห็น วี่แววนะครับของการอธิบายว่าเพื่อไทยเป็นประธานสภาเนี่ยมันจะทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันมันแก้ไขโครงสร้างได้ยังไงดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าให้ผมเสนอแบบแบบนักเรียนลูกทุ่งนะฮะผมคิดว่า
ครับ
ตรงนี้ ถ้าตกลงกันไม่ได้จริงเพื่อไทยเสนอมาแล้วเอาไอ้สองคนเนี้ย มาประชันวิสัยทัศน์กันดูว่าใครแน่กว่าใครใครมีวิสัยทัศน์ยังไงนะครับคือตอนนั้นวันนี้เพื่อไทยเองก็ยังไม่เปิดตัวนะครับว่าถ้าจะแข่งคือใคร
อืม
โอเคอันเนี้ยยกไว้แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่ากลับไปคุยกันให้มันชัดเรื่องตำแหน่งนะครับแล้วก็เอาเอาเนื้องานเป็นที่ตั้งนะครับคือผมเชื่อนะครับว่าโดยท่าทีของพรรคเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามี ลักษณะของการปฏิบัตินอมอยู่สูงนะครับโอเคอาจจะได้เสียงสนับสนุนจากฝ่ายฝ่ายรัฐบาลเดิมตอนนี้ฮะมาด้วยแต่ว่าเพดานของการอภิปรายในสภาผมว่าผมผมพูดจากตรงไปตรงมานะผมว่าของเพื่อไทยเนี่ยต่ำกว่าของก้าวไกลเยอะใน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 การอภิปรายเกี่ยวกับโครงสร้างในโดยเฉพาะยิ่งเกี่ยวกับการอภิปรายเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะครับรวมทั้ง
ครับ อืม
อภิปรายงบสถาบันกษัตริย์ที่เราเห็นชัดเจนว่าว่าก้าวไกลมีบทบาทที่ที่สำคัญนะครับถ้าเพื่อไทยมีคนที่พร้อมนะครับแล้วก็รับปาก อย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะเดี๋ยวว่าพันธกิจเนี้ยเขาจะทำเขาจะเนี้ยผมคิดว่าสองพรรคเนี้ยคุยกันได้นะครับแล้วก็ ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายถึงขนาดที่จะหันหลังให้กันที่จะไม่จับมือร่วมกัน
อืม
อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ เราเรียกได้อย่างเต็มปากว่าเพื่อไทย เป็นพรรคประชาธิปไตยก้าวไกลเป็นพรรคประชาธิปไตยแต่วันใดวันหนึ่งถ้าพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยไปจับมือกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะโดยจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ตามเนี่ย เราจะเรียกพรรคนั้นว่าเป็นพรรคประชาธิปไตยไม่ได้แล้วถ้าก้าวไกลไปจับมือกับฝั่งนู้นเราก็จะต้องประณามก้าวไกลว่าเฮ้ยคุณเนี่ยไม่ใช่พรรคประชาธิปไตยแล้วนะครับอันนี้สำคัญมากต้องต้องระวังจุดนี้ด้วยแล้วก็คนเนี่ยมันมันตาสว่างกันไปแล้วณวันนี้นะฮะมันมันหลอกกันไม่ได้แล้วเราเราทันกันหมดแล้ว
อืม ครับ
ครับ
ครับ